มันเป็นฤดูหนาวที่มีหิมะตกมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เช้าวันหนึ่ง คริส ตำรวจท้องถิ่นกำลังลาดตระเวนพื้นที่อยู่ ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นหญิงสาวที่น่าสงสัย เธอกำลังเดินไปที่ถนนและถือกระเป๋าหนักๆสองใบ คริสถามเธอว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋า ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอเลิกกับแฟนและเก็บของของเขาออกมาเพื่อกำจัดมัน แต่คริสรู้แน่ว่าเธอคือขโมย เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ เธอออกจากบ้านทางหน้าต่าง คนทั่วไปไม่ทำแบบนั้นเวลาออกจากบ้านตัวเองหรอก โนอาเป็นเอเลี่ยน เขาอยู่ในภารกิจสำรวจพฤติกรรมมนุษย์ในช่วงพักร้อน เขาลงจอดใกล้กับหาดทรายที่มีชื่อเสียงในมาลิบู โนอาสวมชุดพิเศษคล้ายมนุษย์และซ่อนตัวอยู่ในฝูงชน แซม เจ้าหน้าที่พิเศษถูกส่งไปที่ชายหาดเพื่อจัดการกับปัญหานี้ แซมมาถึงและถามผู้คนที่อยู่ชายหาด เขาเตือนผู้คนว่าเอเลี่ยนอาจจะดูเหมือนมนุษย์ แต่ดูเหมือนไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรที่น่าสงสัยเลย ลองดูที่นักท่องเที่ยวเหล่านี้ ในบรรดาพวกเขาใครคือเอเลี่ยน นั่นแหละ คนทางซ้ายมือที่มีสี่แขน ใช่ นั่นแหละคำตอบ แซมจับเอเลี่ยนได้ แต่โนอาเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองและพยายามหลบหนี แซมสังเกตเห็นร่างประหลาดกระโดดเข้าไปในรถไฟ เขาจึงตัดสินใจหยุดรถไฟเพื่อตรวจสอบผู้โดยสารทั้งหมด ช่วยกันดูภาพอย่างตั้งใจ และช่วยแซมหาเอเลี่ยนให้เจอ ชายชราที่มุมขวาคือเอเลี่ยน เขาถือหนังสือกลับหัว วิกกี้กำลังใช้แล็ปท็อปของเธอทำงานในร้านกาแฟ มีอยู่ช่วงหนึ่ง วิกกี้ต้องไปห้องน้ำ เธอเห็นว่ามันปลอดภัยที่จะวางข้าวของไว้โดยไม่มีใครดูแลและมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำ แต่เมื่อหญิงสาวกลับมา เธอพบว่ากระเป๋าเป้สะพายหลังและแล็ปท็อปของเธอหายไป วิกกี้วิ่งออกไปข้างนอกและเห็นผู้หญิงวัยกลางคนสามคนพร้อมตะกร้าปิกนิกนั่งอยู่ในสวนสาธารณะ หญิงสาวถามพวกเธอว่าเห็นขโมยบ้างไหม แต่ทั้งสามคนยืนยันกับเธอว่าไม่มีใครสังเกตเห็นเลย นางกรีนบอกว่าเธอเพิ่งมาหาเพื่อนของเธอเอง ในขณะที่นางสมิธกำลังกินแซนด์วิชและอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ส่วนนางแจ็คสันกำลังถ่ายรูปนก วิกกี้โทรแจ้งตำรวจทันที เพราะเธอรู้แน่ว่าใครเป็นขโมย เธอรู้ได้อย่างไร นางกรีนขโมยของวิกกี้ไป มีสายสะพายเป้สีแดงห้อยลงมาจากตะกร้าปิกนิกของเธอ พอลอยู่ที่ห้องสมุดจนดึก เมื่อเขาทำงานเสร็จก็มุ่งหน้ากลับบ้าน ขณะที่เขากำลังเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด เขาได้ยินเสียงมาจากห้องล็อกเกอร์ของฝั่งชาย พอลสังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ข้างในโดยถูกล็อกประตูจากด้านนอก พอลเปิดประตูและเห็นทอม ชายคนนั้นไม่รู้ว่าใครล็อกเขาไว้ เขาไปที่สระว่ายน้ำ แต่วันนั้นมันปิด ดังนั้นจึงตัดสินใจกลับบ้าน ทันใดนั้นก็มีคนปิดไฟและล็อกเขาไว้ พอลสัญญาว่าจะหาตัวคนร้ายให้เจอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาถามเพื่อนร่วมชั้นของเขาคอตนี่กล่าวว่าเธอกำลังทำงานของเธอในห้องเรียน จอชพูดว่า
ฉันว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแล้วก็ไปเล่นบาสเกตบอลต่อ
บ๊อบอยู่กับคอตนี่แต่เขากลับไปก่อนหน้านี้เพื่อฉลองวันเกิดของคุณยายกับครอบครัว พอลรู้ทันทีว่าใครกำลังโกหก แล้วคุณล่ะ จอชโกหกสระว่ายน้ำถูกปิดในวันที่เกิดเหตุ แอนดรูเป็นช่างภาพเขากำลังเดินคนเดียวอยู่ในป่าและพบกับเสือพูม่า เขาโชคดีมากและสามารถหลบหนีมาได้แต่เขาพบว่าขวดน้ำที่มีที่กรองของเขาเปิดออกในขณะที่เขากำลังวิ่งหนีจากสัตว์ตัวนั้นตอนนี้เขาไม่มีน้ำเหลือเลย เมื่อเวลาผ่านไปแอนดรูกระหายน้ำมากเขามีสามทางเลือกอย่างแรกคือดื่มน้ำจากทะเลสาบเค็มๆอย่างที่สองคือดื่มน้ำจากต้นกระบองเพชรและทางเลือกที่สามคือเอาน้ำจากลำธารที่เป็นโคลนช่วยแอนดรูเลือกทางเลือกที่เหมาะสมที ตัวเลือกที่สามเป็นอันตรายน้อยที่สุดคุณไม่สามารถดื่มน้ำจากทะเลสาบเกลือได้มันไม่ดับกระหายหรอกถ้าแอนดรูดื่มน้ำจากกระบองเพชรเขาจะกินพิษเข้าไปแต่ขวดกรองของเขาสามารถกรองน้ำที่เป็นโคลนได้อย่างง่ายดาย มันมีหัวใจสิบสามดวงแต่ไม่มีอวัยวะอื่นเลย มันคืออะไรกันแน่ สำรับไพ่ไงล่ะ <laughs> คำภาษาอังกฤษใดที่คุณสามารถจับได้แต่ห้ามโยน A cold ทีมวิดีโอบล็อกเกอร์มุ่งหน้าไปที่บ้านผีสิงที่มีชื่อเสียงเพื่อทำวิดีโอเกี่ยวกับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้าน เมื่อมาถึงพวกเขากลับไม่เห็นอะไรแปลกๆบ้านไม่ได้ดูน่าขนลุกเลยพวกเขาเดินไปที่ตัวบ้านแต่ตากล้องจอชกลับหันหลังและปฏิเสธที่จะเข้าไปในบ้าน เพื่อนของเขาพยายามเกลี้ยกล่อมเขาแต่ชายคนนั้นยืนยันว่าพวกเขาควรออกจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เพื่อนๆของเขาไม่สนใจคำเตือนของเขาและเข้าไปในบ้านจอชรอพวกเขาอยู่ที่ถนนทั้งคืนแต่เพื่อนๆของเขาก็ไม่ออกมาเลยลองดูภาพและเช็คดูว่ามีอะไรผิดปกติกับบ้านหลังนี้ ลองมองไปที่พื้นรอยเท้าทั้งหมดเข้าไปในบ้านแต่ไม่มีรอยเท้าออกมาจากบ้านหลังนี้เลย หืยน่ากลัว ฉันไม่เคยวิ่งเพราะฉันไหลไปฉันมีปากแต่ไม่เคยพูดฉันมีหัวแต่ไม่เคยร้องไห้ฉันคืออะไร ใช่แล้วฉันคือแม่น้ำลองดูรูปสิคุณเห็นขโมยไหม ใช่แล้วล่ะ ขโมยอยู่ในบ้านทางซ้าย โดยยืนอยู่ข้างหน้าต่างนั่นไง เช้าวันเสาร์สองพี่น้องเจนนี่และมายาได้เล่นซ่อนหาที่บ้าน ถึงคราวที่เจนนี่จะต้องซ่อน และเธอตัดสินใจทำให้เกมยากขึ้นในอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นเธอจึงหยิบลองบอร์ดออกจากบ้านและไปที่ถนน มายานับหนึ่งถึงร้อยและเริ่มตามหาเจนนี่ เธอค้นทั้งบ้านแล้ว แต่ไม่พบพี่สาวของเธอ มายาเริ่มกังวล เธอออกไปที่ถนนและตัดสินใจถามเพื่อนบ้าน อลิสบอกว่า เธอตัดหญ้าตลอดทั้งเช้าและไม่เห็นใครเลย เดเร็กบอกว่าเขาถูกปลุกให้ตื่นเพราะเสียงล้อของลองบอร์ด ลิซ่าบอกว่าเธอเพิ่งกลับมาจากการเดินทางไปทำธุรกิจ แต่มายารู้แน่ชัดว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งกำลังโกหก คนคนนั้นคือใคร อลิสโกหก ลองดูใกล้ๆสิ สนามหญ้าของเธอไม่ได้ถูกตัดเลย ตัวอักษรภาษาอังกฤษใดเป็นอวัยวะในร่างกายของมนุษย์ด้วย ตัวอักษร I I I ไงล่ะ <laughs> เจ้าหญิงหนีออกมาจากมังกรที่ขังเธอไว้ในหอคอย เธอกำลังเดินไปตามโถงใต้ดินอันมืดมิดที่เป็นพื้นทราย ทันใดนั้น เธอเห็นอุโมงค์สามแห่ง มีไฟกำลังลุกโชนภายในอุโมงค์แรก มีกรดพิษหยดลงมาจากเพดานในอุโมงค์ที่สอง และอุโมงค์ที่สามนั้นเต็มไปด้วยแมงป่องที่มีพิษ ห้านาทีต่อมา เจ้าหญิงก็ขึ้นไปบนพื้นดินและวิ่งผ่านป่าไปยังอาณาจักรของเธอได้ เธอเลือกอุโมงค์ใดกัน อุโมงค์แรก เธอดับไฟด้วยทราย ฉลาดจริงๆ สิ่งที่คุณสัมผัสได้แต่มองไม่เห็น มันคืออะไร ใจของใครบางคนไงล่ะ <laughs> ลองดูรูปนี้สิ มีอะไรผิดปกติไป ป้ายเขียนว่า เนื้อสด ไมค์ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้าย เขามองไปรอบๆ และพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในบ้านแปลกๆ ไมค์ลองค้นหาสถานที่นี้ดูและพบสี่ประตูที่จะนำไปสู่อิสรภาพ ประตูแรกนำไปสู่อวกาศ ด้านหลังประตูที่สองมีแว่นขยายขนาดยักษ์ ใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปข้างในจะถูกดวงอาทิตย์แผดเผาในเวลาไม่นาน ประตูที่สามซ่อนสิงโตที่ดุร้ายผู้หิวโหยเอาไว้ และหลังประตูที่สี่เป็นทะเลที่มีฝูงปลาฉลามว่ายเวียนอยู่เต็มไปหมด ช่วยไมค์เลือกประตูที่ถูกต้องที เลือกประตูที่สองสิแสงแดดไม่เป็นอันตรายในตอนกลางคืนและไมค์สามารถเดินผ่านประตูนั้นได้อย่างง่ายดายแนนซี่นักธุรกิจมหาเศรษฐีได้มายังสถานีตำรวจเธอเสียขวัญมากเธอเล่าว่าไดอาน่าลูกสาวของเธอหายตัวไป วันก่อน แนนซี่บอกไดอาน่าว่าจะไม่ให้เงินเธออีกถ้าไดอาน่าไม่กลับไปเรียนที่วิทยาลัย พวกเธอทะเลาะกันเพราะเด็กสาวไม่อยากทำงานหรือเรียนหนังสือ หลังจากนั้นไดอาน่าก็ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์และหายตัวไป ต่อมาในคืนนั้นไดอาน่าโทรหาแนนซี่ด้วยหมายเลขที่ไม่รู้จักเธอพูดว่าแม่คะหนูถูกลักพาตัวมีผู้ชายสามคนเอาถุงดำมาคลุมหน้าหนูและผลักหนูเข้าไปในรถพวกนั้นต้องการเงินห้าล้านเหรียญตอนนี้พวกเขากำลังสวมชุดกระต่ายขับรถผ่านทะเลทรายนักสืบบอกแนนซี่ว่าไม่ต้องกังวลไปไดอาน่าจัดฉากการลักพาตัวของเธอเพื่อที่จะเอาเงินเขารู้ได้ยังไง ถ้าไดอาน่าถูกถุงดำคลุมหัวอยู่เธอคงไม่เห็นเสื้อผ้าของผู้ชายพวกนั้นหรือทะเลทรายหรอก เวนดี้เป็นครูสอนศิลปะเช้านี้มีคนแกล้งเธอด้วยการทากาวบนแก้วกาแฟของเธอเธอถามผู้ต้องสงสัยสามคนแบลพูดว่าผมไม่ได้ทำผมมัวแต่ยุ่งกับการวาดภาพดอกไม้แสนสวยพวกนี้เจสันพูดว่าผมนอนมากไปหน่อยแล้วมาถึงสตูดิโอช้ากว่าครูส่วนซาร่าพูดว่า ทำไมหนูต้องทำแบบนั้นล่ะครูเป็นครูคนโปรดของหนูนะ ใครเป็นคนทำ ซาร่ามีปากกากาวอยู่ในกระเป๋าของเธอ เวนดี้มอบงานให้นักเรียนและออกจากสตูดิโอหลังจากนั้นไม่นานเธอกลับมาและเห็นภาพวาดนี้เธอพูดว่าว้าวใครเป็นคนวาดผลงานชิ้นเอกนี้มีนักเรียนสามคนอ้างว่าเป็นคนที่วาดภาพคุณเดาได้ไหมว่าใครพูดความจริง ในการไขปริศนานี้เราควรจะดูที่จานสีของพวกเขา มีเพียงนักเรียนคนนี้ที่ใช้สีทั้งหมดตรงกับภาพวาด เวนดี้ออกไปข้างนอกเพื่อซื้ออาหารสำหรับมื้อกลางวันทันใดนั้นเธอก็เห็นคนขี่จักรยานนอนอยู่บนพื้นคุณเดาได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อันที่จริงรถชนขวดซอสมะเขือเทศคนขี่จักรยานแค่ล้มลงใกล้ๆและเปื้อนซอส เวนดี้ได้รับของที่สั่งมามันเป็นกล่องที่เหมือนกันสามกล่องพร้อมอุปกรณ์วาดรูปกล่องทั้งหมดติดป้ายไม่ตรงกับของด้านใน เวนดี้ต้องติดป้ายทั้งหมดอย่างถูกต้องโดยเปิดดูได้เพียงแค่กล่องเดียวคุณช่วยเธอได้ไหม เนื่องจากทั้งสามกล่องมีของที่ไม่ตรงกับป้ายเวนดี้ควรเปิดกล่องที่สามหากมันมีสีน้ำกล่องแรกจะมีพู่กันอย่างแน่นอนและกล่องที่สองก็จะมีสีน้ำและพู่กันและถ้าเธอพบพู่กันในกล่องที่สามกล่องแรกจะมีสีน้ำและพู่กันส่วนกล่องที่สองจะมีแต่สีน้ำเท่านั้น คนส่งของเดินออกมาข้างนอกแล้วตะโกนว่าเฮ้ยแจ้งตำรวจทีมีคนขโมยรถผมตำรวจเริ่มสืบสวนและพบผู้ต้องสงสัยสามคนนี้หนึ่งในนั้นเป็นหัวขโมยคุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้ชายคนแรกแค่กำลังทาสีรั้วของเขาและคนที่สามเป็นคนสวนแต่ชายคนที่สองซ่อนกุญแจผีไว้ในกระเป๋าเสื้อดังนั้นเขาจึงเป็นขโมย เวนดี้มาที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีนมีผู้ชายสามคนชวนเธอเต้นแต่หนึ่งในนั้นเป็นมนุษย์หมาป่าคุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้ชายคนแรกสวมชุดหมาป่าคนที่สองมีรอยถูกข่วนอยู่บ้างแต่มันพิสูจน์อะไรไม่ได้ส่วนคนที่สามมีหางหมาป่าจริงๆหลังงานปาร์ตี้เวนดี้ตื่นขึ้นมาในห้องขังที่ทำจากน้ำแข็งเธอมีเพียงอีเตอร์อยู่ในมือในขณะเดียวกันแซคเพื่อนซี้ของเธอก็ถูกขังอยู่ในห้องขังแบบเดียวกันพร้อมกับสว่านคุณเดาได้ไหมว่าใครจะหลบหนีไปได้ แค่เวนดี้เท่านั้นที่หนีไปได้แซคไม่สามารถใช้สว่านได้หากไม่มีไฟฟ้า วันรุ่งขึ้นเวนดี้มาถึงสตูดิโอศิลปะเธอวางกาแฟที่ซื้อมาเอาไว้ที่โต๊ะและเข้าห้องน้ำเวนดี้กลับมาและพบว่ามีคนดื่มกาแฟของเธอเธอตรวจสอบพื้นผิวถ้วยเพื่อหารอยนิ้วมือแต่เธอพบเพียงรอยนิ้วมือของเธอเองเวนดี้ถามผู้ต้องสงสัยสามคนในหมู่นักเรียนแบลพูดว่าขอโทษค่ะหนูกำลังล้างพู่กันอยู่ตรงอ่างล้างมือหนูไม่ได้ดูที่โต๊ะทำงานของครูเลย เจสันพูดว่าขอโทษครับผมไม่ชอบกาแฟนอกจากนี้ผมกำลัง stream เรื่องราวให้ผู้ติดตามของผมดูอยู่แล้วโรบินพูดว่าหนูกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องแต่งตัวเพื่อเป็นแบบในคลาสถ่ายภาพบุคคลคุณหาขโมยเจอไหม คนนั้นคือเจสันดูที่กระเป๋าหลังของเขาเขาซ่อนถุงมือยางเอาไว้นั่นเป็นเหตุผลที่ไม่มีรอยนิ้วมือของเขา เวนดี้ได้รับสายฉุกเฉินมีคนขโมยภาพวาดจากแกลเลอรี่สตูดิโอของเธอเวนดี้สอบปากคำผู้ต้องสงสัยสามคนท่ามกลางบรรดาแขกที่มาเยี่ยมชมงานซาร่าพูดว่าฉันมาที่นี่เพื่อซื้อภาพวาดของคุณแต่เมื่อฉันเข้าไปในแกลเลอรี่กำแพงกลับว่างเปล่า จิวเล่าว่าฉันตาบอดมาตั้งแต่เจ็ดปีก่อนแล้วฉันไม่เห็นอะไรเลยฉันแค่มาที่แกลเลอรี่นี้เพื่อใช้ห้องน้ำของคุณแล้วโรเบิร์ตพูดว่า
ทำไมผมจะต้องปล้นที่นี่ด้วย ผมเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะ
ใครโกหก จิลถ้าเธอตาบอดจริงๆทำไมเธอถึงนำกล้องถ่ายรูปนี้มาด้วยล่ะ เวนดี้ต้องดูแลการเข้าสอบให้นักเรียนศิลปะนักเรียนหนึ่งในสามคนนี้ถนัดซ้ายคุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้ชายคนที่สามคนถนัดซ้ายจะถือจานสีด้วยมือขวาและทาด้วยมือซ้ายได้ง่ายกว่าวิธีนี้มือซ้ายของเขาใช้ทำงานส่วนมือขวาจะอยู่นิ่งๆระหว่างการสอบผู้ชายคนหนึ่งชื่อบ๊อบบี้ป่วยหนักและเป็นลมเวนดี้เรียกรถพยาบาลและพาเขาไปที่โรงพยาบาลเธอเพิ่งพบบ๊อบบี้จึงไม่รู้จักญาติของเขาแต่ถึงกระนั้นเวนดี้ก็สังเกตเห็นแฟนของเขาที่โรงพยาบาลทันทีคุณเห็นเธอด้วยไหม ผู้หญิงคนแรกทั้งคู่มีรอยสักที่เหมือนกันส่วนผู้หญิงคนที่สามมีปานที่คล้ายกันที่แก้มเธอน่าจะเป็นพี่น้องของบ๊อบบี้ แพทย์สงสัยว่าเขาโดนยาพิษดังนั้นพวกเขาจึงให้บ๊อบบี้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อทำการทดสอบพิษในขณะเดียวกันเวนดี้กลับไปที่สตูดิโอและซักถามพยานสามคนในบรรดาผู้เข้าสอบชีล่ากล่าวว่าบ๊อบบี้ดูไม่แข็งแรงตั้งแต่แรกแล้วหนูไม่โทษเขาหรอกใครๆก็เครียดในช่วงสอบทั้งนั้นแซมพูดว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนวางยาเขาแต่คนคนนี้ใจร้ายมากเลยส่วนซาเวียพูดว่าผมคิดว่าบ๊อบบี้แกล้งป่วยเพื่อทำตัวน่าสงสารจะได้ได้รับการยอมรับ วันรุ่งขึ้นบ๊อบบี้โทรหาเวนดี้พร้อมแจ้งผลการทดสอบเขาถูกวางยาพิษเวนดี้โทรหาตำรวจทันทีและพวกเขาก็จับหนึ่งในพยานดังกล่าวคุณเดาได้ไหมว่าใครและทำไม แซมเขารู้เรื่องพิษก่อนที่ผลทดสอบจะออกมา เช้าวันต่อมาเวนดี้เข้าไปในสตูดิโอและเห็นว่ามีคนทำที่นี่เละเทะไปหมดทั้งผ้าใบวาด
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวแสนสุขครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านที่เป็นรูปทรงโดม มีคุณแม่ คุณพ่อ ลูกสาว เชฟ แม่บ้าน และมีลูกสุนัขชื่อโอลิเวอร์ วันหนึ่ง คุณแม่กับคุณพ่อกลับมาบ้าน แล้วพบว่าโอลิเวอร์หายไป พวกเขาถามว่าใครเป็นคนสุดท้ายที่พามันไปเดินเล่น แต่ทุกคนปฏิเสธหมด ลูกสาวบอกว่า หนูอ่านหนังสืออยู่ แม่บ้านบอกว่า ฉันน่ะปัดฝุ่นตามมุมต่างๆในบ้านอยู่น่ะ เชฟบอกว่า ฉันกำลังอบพายแอปเปิล ใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่โอลิเวอร์หายไป แม่บ้าน ไม่มีมุมไหนในบ้านที่เป็นทรงโดมหรอก คุณนายลอเรนซ์มีลูกสาวสามคน เอวา เบธานี และโคลอี เธอกำลังจะมีลูกสาวอีกคน คุณคิดว่าเธอจะตั้งชื่อลูกสาวว่าอะไร ไรลี่ ดัฟเน่ หรือเอวา คุณนายลอเรนซ์เหมือนจะตั้งชื่อลูกเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ เรามั่นใจว่าเธอจะตั้งชื่อลูกสาวคนที่สี่ว่าดาฟเน่ กลางบึงแห่งหนึ่งมีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ และมีผีเสื้อเกาะอยู่บนหินก้อนหนึ่ง ถ้ามันว่ายน้ำไปทางเหนือจะใช้เวลาสองนาทีเพื่อถึงแผ่นดินใหญ่ หากมันว่ายไปทางตะวันออกจะใช้เวลาสามนาทีเพื่อถึงแผ่นดินใหญ่ และหากมันว่ายไปทางใต้จะใช้เวลาหนึ่งนาทีเพื่อถึงแผ่นดินใหญ่ หากมันว่ายไปทางตะวันตกจะใช้เวลาห้านาทีเพื่อถึงแผ่นดินใหญ่ มันควรจะว่ายน้ำไปทางไหนดี มันไม่ควรจะว่ายทางไหนเลย ผีเสื้อก็ต้องบินเอาสิ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่มดชั่วร้ายตนหนึ่ง ลักพาตัวผู้หญิงมาสามคน แล้วสาปให้พวกเธอกลายเป็นพุ่มดอกกุหลาบ หญิงสาวคนหนึ่งในนั้นอ้อนวอนแม่มดว่า เธอขอเห็นหน้าสามีของเธอก่อนจะจากเขาไปชั่วกาล แม่มดตกลง เธอพาผู้หญิงคนนั้นไปบ้านของเธอตอนกลางคืน แล้วสาปให้เธอเป็นพุ่มกุหลาบ ในเช้าวันต่อมา หญิงคนนั้นเตือนสามีเธอไว้แล้ว แล้วสามีก็กำลังตามติดพวกนี้มาเพื่อช่วยภรรยาของเขา ดูพุ่มกุหลาบที่เหมือนกันสามพุ่มนี้สิ พุ่มไหนเป็นภรรยาของเขานะ พุ่มกุหลาบที่เป็นภรรยาของเขาไม่มีร่องรอยน้ำค้างจากตอนกลางคืนที่ใบของมัน คู่รักแต่งงานแล้วคู่หนึ่งไปเที่ยวพักผ่อน พวกเขาล็อกบ้านแล้วก็เอากุญแจหลายดอกไปฝากเพื่อนบ้านไว้ พร้อมกับบอกว่าต้องคุมอะไรตรงไหนและดูแลบ้านยังไง ส่วนภรรยาก็คิดการเผื่อไว้ด้วยการซ่อนเครื่องเพชรของเธอเอาไว้ในที่ปลอดภัย ขณะที่พวกเขาเที่ยวกันอยู่ก็เกิดไฟดับขึ้นที่บ้าน ไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่สองสามวันจนกระทั่งเพื่อนบ้านกลับมาเพื่อตรวจสอบบ้าน เพื่อนบ้านทำความสะอาดทุกอย่าง ทันเวลาก่อนที่คู่นี้จะกลับมาพอดี แต่ผู้เป็นภรรยาหาเครื่องเพชรไม่เจอ เพื่อนบ้านสาบานว่าเขาไม่ได้แตะต้องมันเลย แล้วเครื่องเพชรหายไปไหนกัน ภรรยาซ่อนมันไว้ในตู้แช่แข็ง หลังจากไฟดับทุกอย่างก็ละลายหมด แล้วเพื่อนบ้านก็โยนอาหารทิ้งไปหมด รวมถึงเครื่องเพชรด้วยแบบไม่ได้ตั้งใจ ทีนี้เรามีคำถามยากๆมาถามคุณ อะไรคือความต่างระหว่างไฟฟ้าและแสงสว่าง คุณต้องจ่ายเงินค่าไฟไง แอนนาพูดได้สองภาษา ภาษาอังกฤษและเยอรมัน เธอมีรายการสอบสี่วิชา นั่นคืออังกฤษ คณิต ประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์ เธอไม่ได้เตรียมตัวอ่านมาดีเท่าไหร่ ก็เลยเขียนตอบเป็นภาษาเยอรมัน ครูทุกคนส่งข้อสอบคืนมาให้เธอ เพราะว่าครูต่างก็ไม่เข้าใจ แล้วก็แนะให้เธอเขียนตอบข้อสอบวันอื่นเป็นภาษาอังกฤษ แต่มีครูคนหนึ่งที่เข้าใจว่าแอนนาเขียนอะไร แล้วก็ให้ F เธอไป ครูวิชาไหนกัน ครูสอนคณิต วิชาคณิตมีแต่ตัวเลขทั้งหมด แล้วก็เหมือนกันหมดในทุกภาษา ครูก็เลยเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตรวจข้อสอบได้ มันเป็นเช้าตรู่ของวันจันทร์ วิลเลียมและแดเนียลต่างก็ขับรถไปทำงานทั้งคู่ ใครกันที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย แดเนียลเขาไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มันอันตรายนะ เจมส์กับเดลานีกำลังเตรียมตัวสำหรับงานบาร์บีคิวพบปะครอบครัว ในเย็นวันหนึ่ง เจมส์กำลังทำอาหาร และเดลานีก็ยุ่งอยู่กับการตกแต่งทั้งหลาย ใครกันที่ไม่ฉลาด เจมส์เขากำลังทำกับข้าวกลางแดดเปรี้ยง แล้วนมก็ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย มันจะบูดเร็วนะ ไรลี่กับเทสซากำลังทำงานบ้าน ไรลี่กำลังทำความสะอาดบ้านด้วยการดูดฝุ่น และเทสซาอยู่ข้างนอกกำลังโกยหิมะ คนไหนที่กำลังตกอยู่ในอันตราย เทสซาดูสิ เธอกำลังยืนอยู่ใต้แท่งน้ำแข็งอันใหญ่ที่ห้อยลงมาจากหลังคา ทุกๆวันจะมีคนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งข้ามชายแดน โดยบรรทุกถุงทรายหลายถุงขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป เวลาผ่านไปสักพัก ตำรวจก็เกิดสงสัยแล้วก็ให้เธอหยุดตรวจ แต่พวกเขาเจอแค่ว่าเธอมีแต่ทรายในถุงพวกนั้นจริงๆ ก็เลยปล่อยเธอไป แล้วอะไรกันแน่ที่เธอแอบขนข้ามชายแดนไป คำตอบอยู่ตรงหน้าของพวกเขา เธอลักลอบขนมอเตอร์ไซค์ข้ามชายแดน โจนาสอาศัยอยู่ในฟาร์มและเขาเพิ่งซื้อม้ามาเจ็ดตัว เขากำลังขี่ม้าอยู่ตัวหนึ่ง เพื่อนำทางตัวที่เหลือไปบนฟาร์มของเขา ระหว่างทางเขาก็นับม้าที่เขามี แต่เขาเห็นแค่หกตัว ปัญหาคือเขาจ่ายเงินไปเจ็ดตัว เขาเลยลงม้าแล้วก็เดินเอา พร้อมกับนับม้าอีกรอบ ทีนี้ได้เจ็ดตัว ทุกอย่างก็ถูกหมด เขาจึงขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ขี่มันกลับบ้านต่อ ระหว่างกลางทางเขาก็นับม้าอีกได้หกตัว คุณคิดว่าปัญหาของเขาคืออะไร?